ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม X Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ เอ่อ NubBerpoket ซึ่งเป็นเซิร์ฟของผมเองครับ ก็เดี๋ยวจะไปแนะนำกันเลยแล้วกันนะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ตรงนี้ก็ shop นะครับ นี่เป็นโซน shop เดี๋ยว มองไม่เห็น อ่า อันนี้เป็นโซน shop ของขายครับ นี่ที่เด็ดเลยครับ ครับ ใช้ในการบินนะครับ แต่ผมว่าทางที่ดีครับ เติมเถอะครับ ก็นะครับ ตอนนี้ผมก็ ก็ นี่เป็นคลิปที่สองของผมนะครับ ที่ผม เอ่อ เปิดเซิร์ฟมา อ้าว อ๋อ ก็ฝากผลงานกันด้วยนะครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็น info ก่อนจะเข้าเล่นเลย มาดูกันก่อนเลย นี่กฎไม่มีอะไรมากครับ ข้อที่หนึ่งห้ามขอ โอ พี หรือ จี เอ็ม หนึ่ง แบน อี ห้ามด่าแอดหรือทะเลาะกัน คลิกก็คือเตะนะครับ เตะออกจากห้อง ห้ามขอของทุกอย่าง แอดแบน อ่า อันนี้สำคัญเลย เชื่อฟังแอดทุกคน คลิก ห้ามขโมยของคนอื่น อันนี้ก็สำคัญอย่างนี้คนอื่นเขาห่วงครับ ก็ตอนนี้ก็ยี่สิบคนนะ ก็เล่นเยอะอยู่ครับ แต่ก็ถ้ามาอีกก็ไม่มีใครว่าเลย เดี๋ยวผมจะทิ้ง เอ่อ ไอ พี เซิร์ฟไว้ข้างล่างนะครับ ใครที่อยากมาเล่นก็เข้ามาเล่นเลยครับ เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆแหละ เมื่อกี้ผมรีเซิร์ฟไปนะครับ อืมครับ ก็ก็ shop เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นแบบคนรับทำ spawn ครับ spawn เนี่ยที่ทำเนี้ยสวยมากครับ เนี่ยครับ ติดต่อได้ครับ เนี่ยผมก็ชอบเลย รับทำ spawn เซิร์ฟนะครับ ติดต่อกลุ่มนะครับ ถ้าเฟซส่วนตัวนี่เลยครับ ไอ้น้ำ เอ็ม ที ก็ส่วนของฟรีก็มีพวกนี้ครับ พวกของสร้างบ้านแล้วก็ชุดเนี่ย ชุดเกราะโซ่เหล็ก อ่า ก็ ก็มาได้ครับ นี่อันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ อันนี้ก็ช่วงคริสต์มาสผมก็เลยแจกยาวมาเลย สูตรเพชรไดมอนด์ ดาบเพชรไดมอนด์ ก็เนี่ยครับ ก็เริ่มเยอะครับ เข้ามาเรื่อยๆครับ ก็ขอให้ทุกคนเข้ามานะ เออ ก็อีกอย่างเลย ลืมเลย ลืมพาไปดูเลยครับ นี่ครับ shop เอ้ย warp โอ้ย พูดผิด บ้าไปแล้ว ส่วนเนี่ยมันมีระบบเวล ระบบอะไร ก็ใครที่สนใจก็เข้ามาเล่นได้นะครับ ก็เนี่ยครับ พี วี พี ด่านธนู มินิเกม พี วี พี อันนี้ พี วี พี สวยมากครับ อันเนี้ย พี วี พี สวยมาก อ่า ดูครับ พี วี พี อ่ะ อีกอย่างเลย monster เดินได้นะครับ ก็ระบบดีครับ ก็นี่ครับ พี วี พี ก็สวยใช้ได้นะครับ ก็เนี่ยครับ ที่ก็ติดต่อเขาไปได้ครับ รับทำสปาเซิร์ฟไหมครับ กลุ่ม อ่า ติดต่อไปได้ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแหละ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย